โอ้ มาเสยครับ <laughs> โอ้ ไปเสยครับ แห้งเป็นแห้งครับ อ๋อต้นบกใหญ่มากเลยครับ <laughs> โอ้ฟรีแล้วครับ <laughs> อยู่นิ่งๆครับ <laughs> เอา <laughs> บ่ตีงครับมันค่ำครับมันค่ำ สวัสดีครับผม นี่มาพอครับโก๋แขกChannel เขาครับนี่ มาครับ M8808 ครับนี่ ครับเพิ่นว่า ศิลากกไม้กกนี่ออกครับว่ามันจะ มาเมืองครับว่ามันจะตีงวะครับนี่ ครับ ไงครับต้นบักใหญ่ต้นสะเดาครับเนาะ นี่ครับ เป็นตะคือวะล่ะ
ไปวะนะ
เมืองครับถามเมืองครับว่ามันจะไปวะนะครับเนาะ <coughs> ครับ M8808 ครับ เอ้ย มาอยู่ครับ โอ้ มาเสยครับ <laughs> โอ้ ไปเสยครับ แห้งเป็นแห้งครับ อ๋อต้นบกใหญ่มากเลยครับ โอ้ฟรีแล้วครับ <laughs> อยู่นิ่งๆครับ <laughs> เอา <laughs> บ่ตีงครับมันค่ำครับมันค่ำ โอ้แห้งมันแห้งครับ มันค่ำนี่ครับนี่ มันค่ำพื้นไรนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นมาปลดออกจากสลิงแล้วครับนี่ เพิ่นจะดันครับดันเข้ามาไว้ตรงนี้เนาะครับพ่อได้ไถเจ้าก้อนครับนี่พ่อได้ไถก้อนครับ นี่ครับ นี่ครับกับ M88 ครับ 8808 ไล่สุประโชค คันอ่านบ่ผิดครับ ดันกกไม้เข้ามาครับ เออ เอา <laughs> เออ หักไปเลยครับ <laughs> ต้นกระดอใหญ่เนาะครับเนาะ ตอนเพิ่นเอาลงไปไทยให้ครับ มาบ่ทันครับ <laughs> ระวังระวัง นี่ครับเพิ่นดันออกเพิ่นจะไถ ตรงนี้แล้วครับนี่ ครับเป็นไฮ่นาครับ มั่ง หน้าแล้วครับเนาะ นี่ครับเพิ่นจะลากต้นคอยครับบัน นี่ ลากต้นคอยออกครับ ไปแล้วครับ แห้งดีครับ ลากไปเก็บครับ เบิด <laughs> เอา โอเคครับ สำหรับคลิปดันคลิปรากกันต้นไม้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ